สวัสดีค่ะ AURORA TAROT นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทั่วไปของชาวราศีพิจิกนะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคมนะคะ เป็นธาตุน้ำประจำเดือนมกราคมนะคะ เราก็สวัสดีปีใหม่กับชาวราศีพิจิกก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยเข้าเรื่องกันนะคะ ขอให้คุณสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ขอให้คุณมีกำลังใจที่ดีนะคะ อวยพรให้ชาวพิจิกทุกๆคนที่คิดดีทำดีและสร้างแต่สิ่งดีๆ ให้ประสบความสำเร็จทุกๆประการนะคะ ต่อไปนะคะ เข้าเรื่องเลยนะคะว่า ชาวพิจิกเนี่ยเจ้าชะตาเนี่ยได้หนึ่งไม้เท้า หมายถึงการเริ่มต้นใหม่ ความคิดใหม่ ไอเดียใหม่ ความกล้าความเชื่อมั่น ความกระตือรือร้น นี่ก็คือตัวตนของผู้ชายคนนี้ หรือผู้หญิงคนนี้ก็ได้นะ เพราะไม่ขึ้นตัวตนให้ทุกๆท่านเนี่ยไปคิดเอาเองแล้วกันนะคะ เพราะว่าแต่ละคนก็จะมีอยู่ในใจของตัวเองอะว่าฉันว่าเราว่าเธอ ต่อไปนะคะ สิ่งแวดล้อมที่เข้ามากระทบเนี่ยได้7ไม้เท้า ก็คือการต่อสู้การแข่งขัน ความกล้าหาญความสำเร็จชัยชนะ หมายถึงว่าเขาเนี่ยต่อสู้คือผลที่เข้ามากระทบเขาเนี่ยเขาว่าต่อสู้จนแบบเขาว่าได้ชัยชนะมา เขาก็เลยความฮึกเหิมแบบโอ้ยฉันทำอะไรฉันก็สำเร็จไปหมดแหละ ตั้งแต่อดีตจนปัจจุบันเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าจริงหรือเปล่าว่าจะประสบความสำเร็จจริงหรือไม่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อไปนะคะ สิ่งที่เขาคาดหวังก็คือเด็กถือดาบ เด็กถือดาบเนี่ย ตัวเนี้ย หมายถึงจะมีข่าวร้ายมาถึงคุณนะ เราต้องบอกก่อนนะถ้าคุณสำเร็จมันคงจะไม่มีข่าวร้ายนะ มันต้องมีข่าวดีใช่ไหม คือข่าวร้ายจากการตัดสินใจการควบคุมตัวเองไม่ได้ การที่ไม่ใช้เหตุไม่ใช้ผล คือจะใช้แต่กำลังและที่สำคัญคือเขาเป็นเด็กต้องเข้าใจนิดนึงนะคะ เขาทำอะไรเนี่ย เขาจะใช้แต่อารมณ์ของตัวเอง เพราะทุกคนก็จะเดินหนีกันไปหมด เพราะว่าทนอารมณ์ไม่ไหวไงคะ เอาง่ายๆก็คือว่า โอ๊ยตายแล้วใครจะไปทนอารมณ์เด็กวะ เดี๋ยวมันก็ดี เดี๋ยวมันก็ร้าย เดี๋ยวมันก็อะไรนะก็ไม่รู้ แล้วให้มันมาเป็นผู้นำอย่างเงี้ยคือคุณคาดหวังอะคาดหวังกับเด็กถือดาบอะซึ่งมันไม่ใช่อะการที่คุณคาดหวังกับเด็กถือดาบเนี่ยมันเหมือนกับ เฮ้ยทำไมอะคุณ เด็กอะคุณต้องเข้าใจเนาะเด็กกับวุฒิภาวะมันต่ำเพราะฉะนั้นมันไม่สามารถทำอะไรที่มันจะเรียกว่าพัฒนาได้สำเร็จนอกจากว่ามันทำลายอะนะคะหรือว่าคุณคิดว่าเขาทำลายให้คุณสำเร็จแต่บังเอิญมันมีข่าวร้ายมาสิคะแล้วมันจะสำเร็จไหมคะใช่ไหมเนี่ยสิ่งที่คุณหวังไว้อะต่อมาเข้ามาต่อเลยนะคะอดีตที่ผ่านมานานแล้ว เขาได้อัศวินถือดาบก็หมายถึงว่าเขาใช้อารมณ์ตัดสินผ่านการต่อสู้มาแล้ว แล้วก็มีวิสัยทัศน์ แต่ว่าไม่อาจเป็นจริงได้ ชายหนุ่มผู้มุ่งมั่นและชัดเจน แต่ไม่อาจเป็นจริงได้ ใช้อารมณ์ ซัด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 ให้ร่วงอย่างเดียวเลยนะฉันคือผู้ชนะใช่ไหมคะชนะบนความว่างเปล่ามันจะได้อะไรอะคะชนะบนซากศพมันจะได้อะไรอะคะถูกไหมคะแต่มันคืออดีตของคุณที่คุณชนะมาแล้วคุณบอกคุณชนะมาแล้วคุณเรียบร้อยมาแล้วอดีต 2-3 ปีที่แล้วคุณทำอะไรมาไม่รู้ละด้วยกับความเร็วกับความแรงกับความอะไรของคุณก็ไม่รู้คุณเคยชนะมาแล้วคุณใช้วิธีนี้มาแล้วเอาอย่างนี้แล้วกันนะเอาตามไพ่เลยนะคะต่อไปนะคะอดีตที่เพิ่งผ่านมาไม่นานใช้ justice นะคุณเนี่ยต้องยังไงยังไงคุณก็ต้องผ่านศาลเนี่ยคุณก็ต้องเข้าไปในศาลเนี่ยในอดีตที่ผ่านมาไม่นานเนี่ยคุณต้องเข้าไปอยู่ในกระบวนการยุติธรรมของศาลเรียบร้อยแล้วณวันนี้ผลของคุณเนี่ยมันจะต้องมาในเรื่องของการกระบวนการยุติธรรมณตอนนี้อดีตที่ผ่านมาไม่นานเพราะว่า justice มันขึ้น justice เนี่ยก็หมายถึงการยอมรับถึงผลการกระทำของ ตัวเองซึ่งต้องเตรียมพร้อมไว้นะสำหรับการตัดสินเพราะว่ามันจะต้องมีการตัดสินแน่นอนเพราะมันเข้าสู่กระบวนการแล้วแต่เท่าไหร่เราไม่รู้แต่เรารู้ว่าคุณได้สู่กระบวนการยุติธรรมเรียบร้อยแล้วณวันนี้นะคะเพราะมันเป็นอดีตที่เพิ่งเกิดมาไม่นานนี่เองคุณต้องได้เข้าศาลไปเรียบร้อยแล้วศาลไหนก็ศาลหนึ่งละค่ะคุณต้องได้เข้าแน่ๆเลยต่อไปนะคะเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้คุณได้ราชาถือไม้เท้าก็หมายถึงบุรุษผู้มีความกระตือรือร้นมีการศึกษาและมีความเป็นผู้นำและมีพลังที่ชัดเจนมากและมีความมั่นคงและร่ำรวยคุณจะได้เจอกับบุรุษผู้นี้ผู้ที่มีความสุขุมเยือกเย็นแล้วก็ฟังแล้วก็มองแล้วก็ดูคุณว่าคุณจะดิ้นไปยังไงดูคุณว่าคุณจะทำแบบไหนเนี่ยคุณจะต้องได้เจอกับคนคนนี้แล้วเราบอกให้นะคะว่าเขาไม่ใช่คนที่คุณจะหลอกได้นะคะเพราะว่าเขาก็เป็นคนที่รู้เรื่องพอสมควรไม่อย่างนั้นเขามาอยู่ตำแหน่งนี้ไม่ได้เด็ดขาดเพราะอีกไม่นานเนี่ยคุณจะได้เจอแน่เพราะเหตุการณ์มันจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้คุณจะได้เจอกับราชาถือไม้ผู้ซึ่งมีแต่ความงอกเงยและงอกงามและมีแต่สิ่งที่ดีและถูกต้องเท่านั้นนะคะราชาถือไม้เท้าเนี่ยจะเป็นคนที่คุณยังต้องทึ่งเลยถูกเป็นถูกผิดเป็นผิดคุณต้องมาคุยกันด้วยความเป็นจริงและความถูกต้องเท่านั้นเนี่ยนะคะเขาจะเป็นคนลักษณะนี้เลยคนคนนี้นะคะอย่าไปยุ่งกับเขาเดี๋ยวเขาเอาไม้เท้าตีเอานะคะจะบอกให้ ต่อไปนะคะ ตัวของปัญหาที่คุณอยากแก้ไขปัญหาที่คุณอยากแก้ไขเนี่ยได้พระราชาถือถ้วยคนคนนี้มีความเมตตามีความเอื้ออาทรใจกว้างยอมรับข้อจำกัดของผู้อื่นเสมอผู้ใหญ่ใจบุญชอบช่วยเหลือผู้อื่นปัญหาที่คุณอยากแก้ไข คือเราก็ไม่ทราบนะว่าเกี่ยวพันอะไรหรือเปล่ากับการตัดสินหรืออะไรหรือเปล่าเราไม่ทราบนะแต่ว่าแนวทางแก้ไขต้องใช้เงินอะเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยผู้ใหญ่ใจดีใจบุญท่านเนี้ยจะต้องใช้เงินเหรอคะคุณถึงจะต้องหลุดจากตรงนี้อะไรประมาณนี้นะคะคุณก็คงจะพอเข้าใจนะเพราะว่าในเนี้ยมันเป็นเรื่องของ การต่อสู้การทำอะไรที่ผิดกฎหมายแล้วนะวันนี้คุณเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้วแล้วคุณก็อยากจะไปแก้ไขกับผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้คือพระราชาถือถ้วยเนี่ยว่าให้เขาเนี่ยคือผู้ชายคนนี้เป็นคนที่ทำอะไรตรงไปตรงมาคือเทน้ำก็อยากให้ทุกคนได้เท่าเหมือนกันหมดพูดอะไรก็แล้วแต่ก็อยากจะอยู่ให้มันตรงไปตรงมานะแต่คุณรู้สึกว่าถ้าตรงไปตรงมาแบบเนี้ยคุณจะเสียผลประโยชน์และคุณจะแก้ไขยังไงได้บ้างคุณก็ว่าอย่างนี้คุณก็บอกว่าจะทำยังไงได้มั่งอย่างเงี้ยฉันจะสามารถทำยังไงแล้วเขาก็ให้มาด้วยนะเขาก็ให้คำแนวทางแก้ไขมาด้วยนะมันจะมีผู้หญิงคนนึงเป็นราชินีถือเหรียญเนี่ยเขาชอบเงินเป็นที่สุดเลยคุณก็เอาเงินไปให้เขาสิเดี๋ยวเขาจัดการให้อะมีอย่างนี้ด้วยเอาหลายๆท่านฟังแล้วก็ไปดูเอานะคะว่าใครเป็นใครนะคะเราไม่ทราบนะคะนี่เราไม่ทราบจริงๆเพราะอย่างน้อยเนี่ยมีแนวทางแก้ไขบอกมาแล้วว่ามีราชินีถือเหรียญเนี่ยนะคะเป็นคนที่ฉลาดมีสติปัญญาดีมีความมั่นคงทางการเงินชอบความหรูหราร่ำรวยและชอบเงินเป็นที่สุดนะคะผู้หญิงคนนี้ ถ้าเกิดว่าผู้ชายคนที่เป็นราศีพิจิกเข้าหาและนำเงินไปให้เนี่ยก็จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยประสบความสำเร็จเขาว่าอย่างนั้นนี่เป็นแนวทางแก้ไขของเขานะคะเฮ้ยออร่าพูดงี้ได้ไงอะอย่างนี้โจรมันก็ชนะสิออร่ามันใช้เงินหมดทุกสิ่งทุกอย่างออร่ากล้าพูดสิคะเพราะมันทำไม่ได้ไงคะมันขึ้นมาแล้วไงคะว่าตัวสุดท้ายของคุณเนี่ย มันได้5ถ้วยพ่ายแพ้ไงคะมันพ่ายแพ้มันหมดรูปหมดร่าง มันไม่สามารถจะเอาชนะได้เพราะผู้หญิงคนนี้ถึงจะรับเงินไปก็ไม่ได้ช่วยอะไรก็เงินคุณมันมีเยอะนักนี่ไม่ใช่เหรอคุณจะมาให้ฉันก็ไม่ได้แปลกอะไรไม่ใช่เหรอใช่ไหมฉันก็รับไว้มันก็ไม่ได้เสียหายอะไรนี่ก็เป็นเรื่องของการเสน่หาไปถูกไหมคะก็คุณไปยุ่งกับผู้หญิงที่เขาเห็นแก่เงินคุณต้องเข้าใจเขาก็เหมือนคุณแหละคุณก็เห็นแก่เงินแล้วคุณจะเจอคนประเภทเดียวกันมันจะเป็นไรไปล่ะใช่ไหมเพราะฉะนั้นเกลือมันต้องจิ้มเกลือแบบนี้ละค่ะคุณต้องเจอคนแบบนี้เพราะอะไรก็คุณทำสิ่งที่ไม่ดีมาเนี่ยสิ่งที่ไม่ดีคุณก็ตีเข้ามาเรียกว่าแย่งอำนาจกันมาแล้วก็ทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องมาเมื่อในอดีตเนี่ยใช้ความเร็วความแรงใช้ความที่คุณมีวิสัยทัศน์หรือว่าใช้สิ่งอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีคุณได้ทำลายแล้วก็ได้ชนะคู่ต่อสู้มาแล้วในส่วนหนึ่งนะคะแต่วันนี้ความยุติธรรมมันมีจริงนี่ไงคะ justice มันขึ้นมา เมื่ออดีตที่ผ่านมาไม่นานคุณต้องรู้ตัวคุณเองเพราะคุณเนี่ยได้เข้าเฉียดศาลแล้วออร่าเนี่ยนะคะบอกตรงเลยว่าราศีพิจิกท่านเนี้ยนะคะออร่าอ่าน3รอบแล้วนะ แล้วออร่าเชื่อด้วยว่าคุณดูออร่าแล้วทำไมคุณไม่ปรับปรุงตัวคุณล่ะคะคุณไม่มีทางชนะได้เลยเนี่ยออร่าบอกคุณเลยนะคุณออร่าทราบว่าคุณฟังออร่าอยู่แต่ทำไมคุณถึงไม่ปรับปรุงตัวล่ะคะคุณปรับปรุงตัวสิคะเนี่ยขึ้นมาหลายรอบมากเลยนะคะว่าคุณไม่มีทางชนะเลยต่อให้คุณขอบุญเก่าวาสนาเก่าของคุณก็เถอะค่ะคุณได้แค่ขอ แต่สิ่งที่เขาประทานมาให้เนี่ยคือ5ถ้วยที่มันล้มละลายไม่เป็นความจริง คุณจะต้องกอดความทุกข์มันอยู่นั่น คุณจะต้องอมทุกข์มันอยู่นั่นทำไมคะสิ่งที่มันดีๆคุณไม่เลือกทำคุณคิดว่ามันถูกต้องแล้วเหรอคะสิ่งที่คุณทำเนี่ยทุกคนอยากให้ทุกคนเนี่ยกลับมาเป็นคนดีกลับมาเป็นคนยึดหลักเหมือนกันนะคะทุกคนก็มีหลักเหมือนกันทั้งนั้นแต่คุณกลับรู้สึกว่าหลักนี้มันไม่เหมาะไม่สมกับคุณอะซึ่งมันเอาอะไรมาคิดออร่าไม่ทราบจริงๆไม่รู้ว่าในการที่คุณได้ร่ำได้เรียนมาเนี่ยเราไม่ทราบจริงๆว่ากระบวนการการสอนของคุณเนี่ยมันเป็นเช่นไรชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เรามีอยู่แค่3หลักนี้เท่านั้นนะคะที่เราควรจะกตัญญูไว้นะคะเพราะฉะนั้นเราไม่ทราบเลยว่าการที่แต่ละคนที่ได้เรียนกันเนี่ยเราไม่ทราบว่าเรียนอะไรแต่ออร่าเรียนมาแบบนี้จริงๆแล้วออร่าก็ฝังใจแล้วออร่าก็ ตอบแทนในคุณของแผ่นดินด้วยนะคะแล้วคุณล่ะคะตอบแทนหรือยังตอบแทนในคุณของแผ่นดินแบบไหนคะต้องถามอย่างนี้นะคะเพราะว่าในไพ่ตัวนี้มันขึ้นถึงขนาดว่าเข้าไปสู่กระบวนการยุติธรรมแล้วยังไม่ยอมนะยังจะใช้เงินอีกนะยังจะใช้เงินเพื่อที่จะไปซื้อความถูกต้องนี่เหรอคะคนที่อยากได้ความยุติธรรมอ่ะจะใช้เงินซื้อความถูกต้องมันมีเหรอคะใช่ไหม มันไม่ใช่นะคุณคือถูกก็คือถูกดิผิดก็คือผิดดิคุณไม่งั้นประชาชนคนที่ยากจนเนี่ยเขาจะเอาความถูกต้องมาจากไหนอะคะ เราสู้กันไปตามหลักของกฎหมายเลยคุณไม่ต้องไปซีเรียสเลยเนี่ย พอมันขึ้นมาอย่างเงี้ยเราต้องอ่านนะคะอ่านให้กับประชาชนทั่วไปหรือคนที่เข้ามาดูราศีพิจิกเนี่ยได้รู้ว่าการที่คุณกลัวกระบวนการยุติธรรมหรือว่ามีคนพูดมากมายว่าอุ๊ยกระบวนการยุติธรรมเนี่ยมันเอื้อแต่คนรวยมันไม่เอื้อคนจนมีเหรอคะมีใช่ไหมมีครูก็ไปสู้กันให้มันถึงศาลไหนศาลไหนไปเลยถูกไหมคะคุณไม่ต้องไปมานั่งพูดกันแล้วพูดเนี่ยจริงหรือไม่จริงก็ไม่รู้อย่างเงี้ยเพราะศาลท่านไม่สามารถออกมาพูดได้ใช่ไหมคะคุณก็ใส่ไฟใส่ความกันอยู่นั่นใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นออร่าขอให้คุณนะคะยอมรับในกระบวนการยุติธรรมเขาต้องมีหลักฐานเขาถึงได้จัดการกับคุณได้การกระทำผิดบอกว่าเอ้ยออร่าฉันโดนใส่ร้ายใส่ความก็นี่ไงคะไพ่มันก็ออกมาชัดๆเนี่ยว่าคุณเป็นคนกระทำมันไม่ได้มีไพ่ตัวไหนบอกว่าคุณโดนใส่ร้ายเลยนะคะออโรราเชื่อไพ่ออโรรามากๆเลยเวลาออโรราดูโจรเนี่ยโจรมันก็จะเป็นโจรอยู่วันยังค่ำเลยนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาตัดสินมันต้องถูกต้องสิคะมันไม่ผิดแต่คุณต่างหากเราไม่ยอมรับกระบวนการยุติธรรมอ่ะคุณจะเป็นคนที่ทำลายกระบวนการยุติธรรมเสียเองโดยการใช้เงินซื้อความถูกต้องนะคะเนี่ยมันขึ้นมันเป็นแนวทางแก้ไขของคุณออร่าอ่านคุณมาเนี่ยคลิปเนี่ยเป็นคลิปที่3แล้วที่ออร่าอ่านคุณเนี่ยออร่าจำได้เลยเพราะว่ามันขึ้นอย่างเงี้ยตลอดเลยแล้วมันก็เป็นอย่างนี้จริงๆด้วยทำไมคุณไม่แก้ไขที่ตัวคุณล่ะคะเนี่ยตัวสุดท้ายของคุณเนี่ยมันเป็น5ถ้วยคือคุณใส่ชุดสีดำแล้วก็นั่งอมทุกข์ของคุณไปนะคะ เราใส่ได้นะคะ สีดำไม่ใช่เราใส่ไม่ได้ แต่เราใส่เพื่อไว้ทุกข์ให้กับบรรพบุรุษหรือว่าผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะคะมันมีของมันอยู่คุณอย่าทำให้สีมันเสียสิคะจะใส่เสื้อผ้าทั้งทีเนี่ยก็ต้องเลือกสีว่าเฮ้ยสีไหนว่าตอนนี้ที่มันกำลังฮิตอยู่อะที่มันกำลังแรงอยู่อะเราก็ใส่ไม่ได้ละคุณลองเห็นใจพวกเรามั่งสิคะว่าเฮ้ยเราก็ไม่อยากใส่นะไอ้สีที่คุณใส่กันเนี่ยเราก็อยากใส่สีที่มันสดใสอะอ้าวสีสดใสก็เป็นสีอะไรเข้าไปอีกคุณให้เรามีโอกาสได้เลือกกันมั่งเถอะค่ะคุณอย่ามายัดให้เรานักเลยไอ้แบบเนี้ยคุณโดนกระบวนการยุติธรรมลงโทษคุณก็ไปเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมซะแล้วก็ไปพิสูจน์ตัวเองซะว่าคุณเนี่ยบริสุทธิ์ชัดเจนเลยคุณเนี่ยโดนใส่ความคุณเนี่ยโดนนู่นโดนนี่โดนนั่นอะไรของคุณคุณก็ไปเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมของคุณเลยค่ะการที่เราทำดีเนี่ยถ้าคุณทำดีนะมันก็เป็นเรื่องยากหน่อยที่คุณจะต้องพิสูจน์แต่ถ้าคุณทำชั่วมาไม่ยากเลยใช้เงินซื้อใช่ไหมคะโอ้ง่ายมากเลยสำหรับคนมีสตางค์เห็นไหมคะ คุณเนี่ยแหละจะทำให้กระบวนการยุติธรรมเนี่ยมันเสื่อมเสียไม่ใช่ใครเลยเพราะว่าการที่คุณมีสตางค์คุณก็จะเอาเงินเนี่ยไปซื้อมันอีกเหมือนเดิมเพื่อที่จะให้คุณเนี่ยหลุดจากบ่วงของ justice ไม่ใช่นะคะอันนี้ไม่ใช่เราบอกบังเอิญคุณเกิดมายุคนี้นะคะยุคแห่งความถูกเป็นถูกผิดเป็นผิดเพราะฉะนั้นออร่าเสียใจด้วยกับคุณนะคะที่เงินคุณจะไม่สามารถซื้อความยุติธรรมได้อีกเลยนอกจากคุณต้องทำดีเท่านั้นคุณเนี่ยพิจิกนี่คิดอะไรของคุณเนี่ยคิดให้มันแบบหวยจันลงโลกหน่อยชีวิตคุณจะได้ไม่อับเฉาเชื่อออร่าเถอะถ้ายังไงอย่างน้อยคุณก็ได้เข้ามาฟัง AURORA TAROT นะคุณก็จะมีแสงสว่างจากออร่าไปออร่าเนี่ยจุดแสงเทียนให้คุณเลยนะรับแสงเทียนออร่าไปเถอะค่ะแล้วลองเอาไปขัดเกลาตัวเองนะคะว่าอะไรที่คุณยังไม่ได้ทำลองทำดูนะคะทำสิ่งที่ดีๆนะคะปีใหม่แล้วออร่าก็อยากเห็นแต่สิ่งดีๆนะคะให้คนไทยด้วยกันรักกันมากๆแล้วก็คนไทยด้วยกันสร้างสรรค์ทำแต่สิ่งที่ดีๆแล้วก็ช่วยเหลือคนที่เขากำลังตกทุกข์ได้ยากกันดีกว่าเรามาร่วมมือกันใช้ความเป็นพลังสามัคคีเนี่ยช่วยให้คนที่เขากำลังอดอยากเนี่ยมีกินดีกว่าจะเป็นฮีโร่ได้ในใจของทุกคนเลยนะคะไม่ใช่แบบนี้หรอกค่ะ ใช้เงินไปซื้อใน สิ่งที่มันไม่ถูกแล้วจะทำให้มันถูกอย่างเงี้ยออร่าไม่เห็นด้วยนะคะเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณได้ฟังออร่าแล้วฟังไม่จบเนี่ยออร่าเสียดายนะคะขอให้ฟังให้จบนะคะแล้วคุณจะได้เข้าใจที่ออร่าสื่อสารกับคุณว่าขอให้คุณเปลี่ยนตัวเองเถอะค่ะทำในสิ่งที่ถูกต้องเถอะค่ะทำในสิ่งที่เรามีกันมาตั้งแต่นานมดึกดำบรรพ์แล้วนะคะแล้วเราก็จะยึดกันต่อไปแล้วก็ตลอดไปนะคะเราจะไม่เปลี่ยนนะคะแล้วก็กราบขอบพระคุณดวงของชาวราศีพิจิกด้วยนะคะขอให้ชาวพิจิกทุกๆท่านนะคะที่ไม่ได้คิดเช่นนี้นะคะมีความสุขทุกๆท่านนะคะขอให้ชาวพิจิกร่ำรวยร่ำรวยนะคะสำหรับผู้ที่คิดดีนะคะสำหรับผู้ที่คิดไม่ดีออร่าก็ส่งเทียนให้นะคะเป็นแสงสว่างเล็กๆขอให้คุณรับและไปพิจารณาตัวเองนะคะปรับปรุงแล้วก็แก้ไขตัวเองนะคะจากเสียงเล็กๆจากสิ่งเล็กๆของช่องเรานะคะออร่ากราบขอบพระคุณฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับเราด้วยนะคะขอบคุณนะคะ